สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนะครับพี่เสือพาเที่ยววันนี้นะครับ พี่เสือมาอยู่ณวัด มหาธาตุยุพราชรังสิตนะครับ วันนี้นะครับ พี่เสือกับทาโร่มาด้วยกันสองคนนะครับ เมื่อกี้พี่เสืออัดผิดพี่ทาโร่เขาอัดผิด เขาไปวางไว้ที่กล้อง เขาวางกล้องไว้ที่อะไรนะกล้องแนวตั้ง ซึ่งโอ้โหเวลาลง YouTube แล้วมันไม่ถูกต้องนะครับพี่ทาโร่ต้องเดินเข้าไปถ่ายใหม่อีกรอบนึงนะครับ พี่เสือพาเที่ยววันนี้นะครับพี่เสือกับทาโร่มาที่วัดมหาธาตุยุพราชรังสิตนะครับ พี่เสือ กับทาโร่ นี่เมื่อกี้พี่เสือพี่ทาโร่เข้าไปเดินเวียนเทียนมานะครับ เขาเรียกว่าเดินประทักษิณานะครับหมายถึงว่าเดินวน3รอบนะครับระลึกถึงพระพุทธคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ โดยการวางจิตแบบอาจารย์ทาโร่ก็คือ เดินหายใจรู้ เดินหายใจออก แค่นั้นเองครับแค่วางจิตแบบนั้นว่าเราเดินเฉยๆรู้ว่าเราเดินแล้วเราหายใจเข้าหายใจออก เดินแล้วหายใจออกแค่นั้นเองไม่ใช่ว่ากำหนดไปแค่รู้ว่าเดินหายใจเข้ารู้หายใจออก เข้ารู้หายใจออกเข้ารู้หายใจออก นี่คือพระบรมสารีริกธาตุนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ เราเข้าไปแล้วเราไปอัดเลนตรงนะครับซึ่งเลนตรงกับเลนวายมันจะต่างกันนะครับกดหูเมื่อกี้ ผมเล่าถึงประวัติที่มาของ บทพระสูตรนะครับ ของ พระพุทธเจ้าที่นำตรัสรู้และนำมาสอน เดี๋ยวกลับเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งครับวันนี้ โบสถ์ไม่ปิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเสียงอึกทึกคึกโครมเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรารู้วิธีนะครับพอเราเข้าไปเราจะพูดเสียงดังนิดนึงนะครับเราต้องขอโทษ
ซึ่งได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่ออธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุ
พุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญครั้งนี้นะครับ วันนี้นะครับเราเข้ามานะครับคนเยอะนะครับนี่ฮะเขามาทำบุญกันเยอะนี่ทางบิณฑบาต
ยุพราชรังสฤษดิ์ สำหรับกิจกรรมในวันอาสาฬหบูชานั้นก็จะ
นี่นะครับให้ดูรอบๆได้เลยนะครับรอบๆเลยนะครับวันนี้
ในเวลาภาค 12 นาฬิกา
ก่อนจะเห็นไหมเนี่ย
30 นาทีก็จะมีการ
ทาโร่กับเสือพาเที่ยวโทล่าทาโร่
ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์
โทล่าสวัสดีพี่เพื่อนๆหน่อยสิ
คือการ ร่วมรับฟังแสดงร่วมรับฟังพระปาฏิโมกข์นะโยมนะ แล้วก็ญาติโยมก็สามารถมาร่วม
สวัสดีครับ โทล่าวันนี้กับ
ฟังพระปาฏิโมกข์กับพระสงฆ์ได้ภายในพระอุโบสถ
พาเที่ยววันนี้ มาที่วัดโบสถ์ของวัด
ซึ่ง
มหาธาตุยุพราชรังสิตเลยนะครับ
การจัดที่นั่งก็จะห่างกันโยมนะ
สวยงามครับ ยิ่งใหญ่ไพศาลโอฬารเหลือเกิน
ญาติโยมก็นั่งข้างล่างพระสงฆ์ก็นั่งบนอาสน์สงฆ์
ไม่ทราบรู้ว่าใหญ่ก็แล้วกันเห็นไหมฮะ ดูเลนวายกันชัดๆเห็นไหมครับ
ตามที่อาตมาได้
ขณะนี้ก็ส่วน
ประชาสัมพันธ์ไปว่าวัดมหาธาตุเป็นวัด
90% 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นผู้หญิงนะครับ
มีหนึ่งเดียวโยมที่ญาติโยมสามารถร่วม
มีแต่อุบาสิกาเต็มไปหมดเลยนะครับอุบาสกมีน้อยมากครับ
มาฟัง พระปาฏิโมกข์และสามารถมาร่วมสังฆกรรมกับพระสงฆ์ได้
ดูดิฮะ เฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมเห็นว่า
แต่ ก็มีการ
มีผู้หญิงถ้าสมมติ100 คนนี่
แยก
มีผู้หญิงประมาณ
ระหว่าง
98นะครับ
อาสงฆ์กับระหว่างญาติโยม
มีผู้ชายแค่2 คน เต็มที่เลยสองคนอ่ะอุบาสกมีน้อยมากครับอุบาสกก็มาแบบ ระดับ 40 กว่า 50 กันทั้งนั้นครับ50 กว่าขึ้นไปนะครับ
ญาติโยมก็ไม่ต้องเดินต่อนะให้เดินต่อเลยนะเพื่อความสะดวกนะรวดเร็วนะเดินต่อ
สาวๆไม่มีเลย
นำเครื่อง
วัยรุ่น ไม่เข้าโบสถ์เลยนะครับวัยรุ่นไม่เข้าพระเข้า
สังฆทาน มาถวาย ท่านคุณอาจารย์
นี่ครับ นี่ฮะญาติโยมก็เข้าแถวไปทำบุญติดกันเทศกันนะครับตอนนี้น่าจะครับ ถวายพระจีวรครับ อานิสงส์ของการทำบุญนะครับ ก็จะได้เพื่อความคิดเพื่อ ละความตระหนี่ครับ การให้ทานเห็นไหมการให้ทาน บางคนเรียกว่าทำบุญบุญกิริยาวัตถุ10มี10อย่างครับกุศลกรรมระบบ10ก็มี10อย่างเช่นกันนะครับแต่กุศลกรรมระบบ10นั้นรักษาง่ายกว่า ตรงที่ว่า เน้นที่ศีล5เป็นหลักนะครับ เขาเรียกว่ากุศลกรรมบท10นะฮะ ญาติโยมก็ต้องรู้ว่า คือมันมีบทสอนมาสองแบบครับระหว่าง นี่ จะเข้าไปดูใกล้ๆ ขอแหลมนิดนึงนะครับ ขอแอบนิดนึงนะ ไม่ไหวแล้ว นี่นะ การสัมผัสรังสีกระจ่างมาก นี่ครับ พระประธานของวัดมหาธาตุนะครับ แต่มาชนได้ครับเราไปถ่ายด้านหน้าดีกว่านี้น่าจะเข้าได้ ทางนี้น่าจะเข้าได้นะครับต้องเสียงดังลืมไป พูดเสียงค่อยไม่ได้นะครับขอโทษทีนะครับรบกวน พี่น้องชาวไทยด้านข้างข้างล่างเป็นช้าง
สวัสดีค่ะ จะใส่ยังเนี่ยเอามาใส่
ข้างๆนี้เป็นม้านะครับ สร้างโดยพระพิมลธรรม อธิบดีสงฆ์เขาไม่ได้เจ้าอาวาสนะครับเรียกอธิบดีสงฆ์
นะช่วยกันรักษาระยะห่างนะ
เป็นผู้ไปตรวจสร้างเมื่อ
ก็สวมหน้ากากอนามัย
2525 200 ปีกทมพอดีนะครับนี่ครับข้างนู้นเป็นช้างข้างนี้เป็นม้า
ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นทางการพอดีควรคุณโยม
วิ่งเห็นไหมมีม้าด้วย
ยังประกาศ คลี่คลายยังเป็นทางการนะ
ตรงนี้นะครับ
คนแรกข้างหน้านั่นก็ได้ เออคนแรกข้างหน้าก็ได้
โบสถ์มหาธาตุจนได้โหอยากมานานมากแล้วนะครับ
ข้างหน้านั่น คนที่ประกาศใหม่ที่แกที่คน
ยิ่งใหญ่ไพศาลโบราณโปรเจกต์ ถ่ายมุมเสยอย่างเดียวเลยเสียดาย นี่ สวยงาม เห็นไหมครับ นี่ชื่อ พระแสงเพชรแน่ๆครับจำไม่ผิดนะ ต้องมีชื่อครับผมลืมไปนะ ท่านต้องมีชื่อแน่นอน ขอโทษครับที่ไม่ได้เอาข้อมูลมาบอก นี่ไงลืมทำการบ้านไงทำให้ละเอียด รู้แต่ว่าจะมาที่วัดนี่ และนี่ก็คือ รูป ฉายานะครับ ของ วังหน้านะครับนี่ศรีราชเดโช พระสุรศรีนาถเดโชสมเด็จพระบรวรเจ้ามหาสุรสิงหนาถเดโช หรือ วังหน้าของเราครับเป็นน้องของรัชกาลที่1ครับนี่คือหนึ่งในทหารเสือพระเจ้าตากนี่ นะครับ พระองค์ครับพระองค์ นี่ เสียดายนะครับตอนท่าน หลังจากท่านสิ้นท่านไปแล้วนี่โอ้โหลูกหลานท่านงานเข้าครับเรียกว่างานเข้าเลยครับ งานเข้าครับวังหน้านี่ถูกแทบถูกล้างวังหน้าไปเลยครับ ด้วยความที่ว่าต่างคนต่างไม่ไว้ใจกัน ตอนแรกผมนึกว่ามีแค่7องค์ที่ไหนได้ นี่คือพระอรหันต์8รูปนะครับ พระอรหันต์ทั้ง8ที่รายล้อม พระสันเพชรสักยมุนีนะครับดูตามเลยเองก็แล้วกัน ทิศที่1ทิศเหนือทิศใต้ ทิศตะวันออกทิศอาคเนย์อาคเนย์ อาคเนย์รัศมี
พระองค์ทั่วไป
นี่ก็คือ
ที่ให้ทุกท่านเข้ามา
พระมหากัสสปะ
นะคะ นั้นเสร็จแล้วก็
ผู้มีเอกทัตตะ
ไปรับประทานอาหารนะคะ
ชอบอยู่ป่าครับ ส่วนนี้ก็คือ ตรงนี้ก็คือ ทิศทักษิณ เมื่อกี้ทิศอาคเนย์นะครับทิศทักษิณพระสารีบุตรเถระ ผู้เอกทัตตะในด้านปัญญานะครับนี่ อยู่ทางทิศทักษิณนะครับ นี่คือ ทิศหรดีพระอุปาลีเถระ พระอุปาลีเถระทรงปัญญาทรงพระวินัยนะครับเป็นพระที่ทรงพระวินัย ท่าน ทรงจำพระวินัยคือ อย่างเงี้ยวันเขาเรียกอะไรนะ วันปาฏิโมกข์อย่างเงี้ยวันเนี้ยนี่ครับ ผู้ทรงพระวินัยก็คือจะจำ คำกฎของพระนี่เป๊ะนี่อาจารย์แจ็คเนี่ยถูถ้าจะเป็นพระอุปาลี ทิศปัจจิมพระอานันทเถระนี่พระอานนท์พระอานนท์ที่จะถูกกล่าวทุกพระสูตรเลยครับดูก่อนอานนท์คือเป็นพระที่อุปถัมภ์เป็นน้องของพระพุทธเจ้านะครับอยู่ด้านหลังครับอยู่ด้านหลัง นี่ครับปิดทองหลังพระก็คือนี้ นะ เห็นไหมมีความหมายนะครับ ไม่ใช่ว่าซีซัวเอามาวางนะครับมีความหมายถึงว่าท่านคอยติดตามพระพุทธเจ้าอยู่เสมอเห็นไหม พระอานนท์เถระก็คือน้องชายของพระพุทธเจ้าจะติดตามพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ ตามหลังพระพุทธเจ้าไปคอยอุปถัมภ์พระพุทธเจ้า เป็น backup ครับ เป็น backup นะครับ นี่ครับคราวนี้พี่เสือพาทัวร์รอบ อะไรนะ องค์พระ นี่ พระสุเมธาธิบดี เดี๋ยวเราให้ครบ8องค์ก่อนครับ นี่ก็คือทิศ ไหนแล้วเนี่ย ทิศพายัพพระขวัมปติโอ้นี่ฮะท่านก็มีเอกทัตตะ เถระฤทธิ์นะถ้าจำไม่ผิดพระขวัมปติน่าจะเป็นด้าน ไม่ใช่ด้านฤทธิ์สิ พระขวัมปติ จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปหาประวัติมาลืมครับลืม ธรรมดาผมชอบท่อง ทิศอุดรนี่พระโมคคัลลาละนี่ขององค์นี้ครับแน่นอนครับ ท่านมีฤทธิ์